สวัสดีครับทุกคน ใช่ จริงๆ รอบนี้เป็นรอบที่ค่อนข้างพิเศษ เพราะว่าถ้าผมในหัวผมมันไม่มีอะไรจะเล่านะ มันก็จะไม่อัดคลิปใช่ แต่รอบจริงๆจริงๆก็เป็นมันก็ไม่พิเศษขนาดนั้นเพราะหลายรอบกูก็ไม่มีอะไรจะเล่าแล้วกูก็อัดคลิปแล้วกูก็บอกว่ากูไม่มีอะไรจะเล่า แต่รอบนี้ประเด็นคือมันไม่ได้จะมาอยู่นิ่งๆ แล้วก็บอกกูไม่มีอะไรจะเล่าไง มันมีอะไรจะเล่า แต่มันก็ไม่มีอะไรจะเล่าคิดว่าใช่ เพราะว่าแดดนั่นมันสวยมาก พื้นนั่นมันสุดยอด ตรงนี้มันสุดยอดไปเลย ตรงนี้มันสุดยอด และผมก็คิดว่าสักวันตอนกูอายุ30ผมเคยฝันว่าที่นี่ถ้าผมแบบว่า ผมเคยฝันว่ารอบหนึ่ง คือกูเคยฝันว่ากูบวชแล้วกูก็อยู่ดีๆบ้านเฮียนี่ก็กลายเป็นบ้านร้าง แล้วกูกลับบ้านมาแล้วก็บอกว่า อู้ ใช่ นี่คือที่สุดยอดไปเลย แล้วกูก็เข้าห้องน้ำแล้วกูก็ฝันว่า กูก็จำได้ในฝันว่ากูกำลังเข้าห้องน้ำอยู่อย่าฉี่เด็ดขาดใช่ แค่นั้นแหละใช่ เพราะว่านั่นคือสุดยอดไปเลย แล้วก็อะไรอีกดี ประตูเฮียนั่นใช่ เหมือนคนไม่มีอะไรทำไอ้เหี้ยกูชอบเลยประตูเฮียเนี่ยก็มันก็ไม่มีอะไรทำจริงๆหรอกว่าเพราะว่ามันเพิ่งเรียนใช่ มันไม่มีใครสนใจเรื่องที่มึงอยากจะพูดหรอกแต่ก็จะพูดเพียงว่าผมเพิ่งเรียนเสร็จใช่นะฮะเพราะว่าวันนี้เขาเลื่อนคลาสแล้วกูก็ไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเรียนวิชาอีกวิชาหนึ่งแล้วก็ใช่ช่างมันคือประตูเฮียเนี่ยมันเป็นประตูที่แบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วแม่งตกรางบ่อยใช่ไหมเนี่ยคือแบบมันสะดุดบ่อยมันล้อมันหลุดออกจากรางบ่อยเราก็ยกมันเข้ายกมันออกใช่แล้วรอบหนึ่งมันก็เกิดทับกูใช่สุดยอดไปเลยอะไรอีกดีแมวนั่นเป็นแมวที่รักสงบใช่เราจะไม่ยุ่งกับมัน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 โอเคใช่ตรงนี้เคยมีงูเลื้อยขึ้นมาใช่ทุกๆอย่างมีเรื่องเล่าถ้ามึงจะเล่าใช่นะฮะใช่ทุกๆอย่างมีเรื่องเล่าถ้ามึงจะเล่าอะไรอีกดีวะแอลกอฮอล์ติดไฟได้นั่นคือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในกระติบข้าวเหนียวใช่มันติดไฟได้ผมขอโทษที่ผมทำให้ทุกคนเสียเวลาชีวิตแล้วผมรู้สึกดีที่ผมทำให้ทุกคนเสียเวลาชีวิตขอบคุณครับผม